โอ้โห VOLVO โอ้โห โอ้รออยู่นะคันนี้ก็ ไปไป เดินทางปลอดภัยครับพี่ อ้าวพี่หลงพี่หลง พี่หลงฟูโซ่ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ใส่มาเยอะเหมือนกันนะพี่หลงนี่ถอน3เทือแล้ว ถอนเกียร์3เทือแล้วนี่ เออไป เกือบฮอดเกียร์สุดท้าย เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ยรถไฟนอนี่พ่อเจริญนี่ ไปไปไป โอ้ รถมันมาอีกคันแล้วครับผม ตีรถเปล่ากลับ FXZ 360 ได้อยู่นะคันนี้ก็ โอ้อย่างจวดเลย เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้คันนี้รถอะไรเนี่ย หน้ายังรอเลยดูดิ โอ้โห VOLVO โอ้โห เดินทางปลอดภัยครับพี่ ดูรถอ้อยครับ ซูโม่ซูโม่โอ้สายหมกหรือเปล่าเนี่ยคือขึ้นแห้งเลยเนี่ย ซูโม่สายหมกหรือเปล่าเนี่ย รถเดิมอยู่บ่เนี่ยคือแห้งเนี่ย มาเดินทางปลอดภัยครับผม รถมันครับคันนี้ ตีรถเปล่ากลับ โอ้12 ล้อ โอ้ยังไวเลยครับคันนี้ เดินทางปลอดภัยครับพี่ โอ้คันนี้รถอะไรเนาะในคลุมผ้ามา ซีรีส์500เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้พรเจริญขนใบมาอีกแล้วคันหนึ่ง ไปไปไป เดินทางปลอดภัยครับผม